เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว อ่ะ ลองลุ้นกันดูนะคะ ชุดรวมของเรา ลุ้นกันทุกวันเนาะ แต่ก็ปังกันทุกวันเนาะ โอเคนะคะ ลุ้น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 กันดูชุดรวม ชุดรวมตัวเดิมอีกแล้วเนาะ แต่วันนี้ศูนย์หนึ่งสามเนาะ โอ้พรุ่งนี้ก็ศูนย์สามห้าแล้วกัน นะคะเด่น อืม แต่สามห้าวันนี้ก็มาเยอะนะ เจ็ดก็มาเนาะ ใช่ไหมคะ รู้ไหมว่าอะไรอะไรที่ว่าเท่ากัน แต้มเท่ากันจะมีอยู่สองตัว จะมีเก้ากับอะไรอะเก้ากับเจ็ดใช่ไหมหรือเก้ากับสามเก้ากับเจ็ดสิเนาะ เพราะว่าสามเด่นเพื่อนเก้ากับเจ็ดค่ะเก้ากับเจ็ดนะ ก็เลยเอาเจ็ดตัดเก้าทิ้ง เอามาเยอะก็เนาะขนาดห้าตัวนี้ไม่มีตังค์ซื้อเลยอะนอกจากจะดวงจริงนะเราตัดเล่นเนาะเราตัดเอามานี่เนาะถือว่าโอเคนะคะ อืม เลขมีห้าตัวนี้ก็คือ บนสามล่างสองโอ้ปวดฟันอีกแล้วปวดมากค่ะ ปวดมาก เป็นร้อนในด้วย อืม อะไรจะขนาดนี้ อ่านอกเรื่องอีกแล้ว ประมาณนี้นะคะ ดูกันให้ชัดๆไม่รู้ชัดหรือเปล่าเนาะ มันเป็นยังไงไม่รู้ มันเป็นเนิบเนิบยังไงไม่รู้ อ่ะ ส่งให้จำๆนะคะ ลาวสตาร์ข้างล่างเหมือนเดิม อันนั้นชุดรวมนะคะ ได้หมดเลย ทั้ง บี ทั้งปก เอ้ย ปกไม่มีเนาะ ทั้งนอยทั้งหุ้นทุกอย่าง หุ้น วี แล้วค่ะ เอาเป็นว่าประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ